ภาษีคาร์บอนคืออะไร ผู้ประกอบการไทยต้องจ่ายหรือไม่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MReport Channel วงในอุตสาหกรรมครับผมเชื่อว่าหลายคนคงกำลังตื่นตัวกับภาษีคาร์บอน ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงในแวดวงธุรกิจไทย คลิปนี้จะพาไปทำความรู้จักและชวนผู้ประกอบการเตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้กันครับ ภาษีคาร์บอน หรือในชื่อเต็มว่า Carbon Border Tax เกิดขึ้นจากมาตรการปรับคาร์บอนก่อนเข้าพรมแดน หรือ CBAM ภายใต้นโยบาย European Green Deal ที่ตั้งเป้าให้ EU ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้อย่างน้อย 55% ภายในปี 2030 และลดลงเหลือศูนย์ภายในปี 2050 มาตรการ CBAM นี้มีขึ้นเพื่อสร้างความเท่าเทียมของต้นทุนราคาคาร์บอน ระหว่างสินค้าภายใน EU ที่มีการบังคับใช้ระบบการซื้อขายใบอนุญาตปล่อยก๊าซเรือนกระจก กับสินค้าที่ผลิตภายนอก EU ผ่านการปรับราคาคาร์บอน ซึ่งจะทำให้ประเทศคู่ค้าของ EU ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเข้มงวด โดยมาตรการ CBAM กำลังจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ กับ 7 กลุ่มสินค้า ได้แก่ เหล็กและเหล็กกล้า อลูมิเนียม ซีเมนต์ ปุ๋ย ไฟฟ้า ไฮโดรเจน และสินค้าปลายน้ำบางประเภท เช่น น็อตและสกรูที่ทำจากเหล็กและเหล็กกล้า โดยในช่วง 3 ปีแรก คือ ปี 2023 ถึงปี 2025 เป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน สินค้าทั้ง 7 กลุ่มที่จะส่งเข้าไปยัง EU จะต้องรายงานข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือ CBAM Certificate โดยยังไม่มีการกำหนดค่าธรรมเนียม และนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2026 เป็นต้นไป จะมีการบังคับใช้มาตรการ CBAM อย่างเต็มรูปแบบ ผู้ประกอบการที่ส่งออกสินค้าไปยัง EU จึงต้องเร่งเตรียมความพร้อม โดยเฉพาะการปรับกระบวนการผลิตเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน และเริ่มประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์โดยมีระบบวัดผล และรายงานปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากกระบวนการตามมาตรฐานที่กำหนด นอกจาก EU ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศแรกที่มีการจัดเก็บภาษีคาร์บอนแล้ว ยังมีสหรัฐอเมริกาที่กำลังเตรียมการออกมาตรการที่คล้ายคลึงกันนี้ ซึ่งคาดว่าจะถูกนำมาใช้ในปี 2024 และยังมีกฎหมายเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อม ลดระดับการผลิต และการใช้สารไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนลง 85% ภายใน 15 ปี ไปจนถึงการเรียกเก็บภาษีสรรพสามิตเม็ดพลาสติกใหม่ในอัตราที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจะส่งผลกระทบกับสินค้าพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง ทั้งบรรจุภัณฑ์พลาสติก บรรจุภัณฑ์เครื่องดื่ม และบรรจุภัณฑ์อาหาร ส่วนในอาเซียน สิงคโปร์เป็นประเทศแรกที่นำมาตรการทางภาษี และมาตรการทางกฎหมายมาใช้บังคับ เพื่อจำกัดการปล่อยก๊าซคาร์บอน และลดปัญหาสิ่งแวดล้อมและมลพิษทางอากาศ โดยประกาศปรับภาษีคาร์บอนเพิ่มขึ้นอีก 5 เท่าจากปัจจุบันที่ 5 ดอลลาร์สิงคโปร์ เป็น 25 ดอลลาร์สิงคโปร์ต่อตันคาร์บอนในปี 2024 บังคับใช้กับโรงงานและธุรกิจทุกประเภทที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก 25,000 ตันต่อปีขึ้นไป เช่น โรงกลั่นน้ำมันและโรงไฟฟ้า และปรับขึ้นภาษีเป็นขั้นบันได ซึ่งถือเป็นการตื่นตัว และมีความพร้อมในการเตรียมรับมือกับกติกากฎการค้าโลกยุคใหม่ จะเห็นได้ว่าหลายประเทศกำลังเร่งสร้างกฎกติกาในการลดการปล่อยคาร์บอน และสนับสนุนการรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะกลายเป็นอุปสรรคทางการค้า แก่ประเทศที่ไม่มีการปรับตัวในเรื่องนี้ จนทำให้สูญเสียความสามารถในการแข่งขันบนเวทีโลกได้ สำหรับประเทศไทย กรมสรรพสามิตกำลังศึกษาแนวทางการจัดเก็บภาษีคาร์บอนในกลุ่มสินค้าและบริการที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณสูง โดยฐานภาษีคาร์บอนที่ใช้ในการจัดเก็บมี 2 แบบ คือ จัดเก็บภาษีทางตรงจากปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการผลิตสินค้า และการจัดเก็บภาษีทางอ้อมตามการบริโภค พร้อมกับการเร่งออกพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือพรบโลกร้อน ที่ผ่านมาผู้ประกอบการไทยมักจะพิจารณาเฉพาะต้นทุนการผลิตเป็นหลัก ไม่คำนึงถึงต้นทุนที่มีผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ทำให้ต้นทุนต่ำกว่าความเป็นจริง อีกทั้งผู้บริโภคก็ใช้สินค้าหรือบริการมากเกินความจำเป็น จึงส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมเป็นวงกว้าง ที่ผ่านมาผู้ประกอบการไทยมักคำนึงถึงต้นทุนการผลิตเป็นหลัก โดยไม่คำนึงถึงต้นทุนที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้ต้นทุนต่ำกว่าความเป็นจริง เมื่อมีภาษีคาร์บอนแล้ว ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่ผู้ประกอบการไทยจะต้องเร่งปรับตัว เพื่อให้สินค้าไทยสามารถอยู่รอดได้ท่ามกลางสงครามคาร์บอน บนเวทีการค้าโลกครับผม สำหรับข่าวอุตสาหกรรมดีๆเช่นนี้สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไป อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ